สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับ อาจจะพาพี่ๆนะครับ เพราะว่าผมต้องมีเอาของมาให้ลูกค้าที่ตลาดกรีนวินเทจเดี๋ยวไปถ่ายที่ตลาดกรีนให้นะครับ เพราะของสวยๆเยอะเหมือนกันนะอิงนะ ตลาดคนแบบเริ่มมาเยอะแล้วนะครับผมนะ ก็เลยอยากไปจัดให้หน่อย แล้วก็มีน้องๆนะครับ ที่แบบขายของสวยๆอยู่ที่ตลาดด้วย ก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำปักหมุดให้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ๆดูด้วยนะครับ เจอกันครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดกรีนวินเทจนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆมามาหารุ่นน้องนะครับมาของมาให้กันของเยอะนะครับ ตลาดนี้กำลังติดเลยพี่ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเป็นยังไงด้านในเดี๋ยวไปดูเจอกันครับ ร้านนี้โคตรเกิด หลายปีหมดเลยนะครับ ของแม่งโคตรเยอะเลยว่ะบรรยากาศแม่งได้นะมูดแม่งโคตรดี มีทั้งปูพุงปูพื้นของซีเล็ก ตลาดหน้าเดินนะครับ ครับ เฮ้ยโหพี่แหลมสวัสดีครับ เจอเซเลบครับ นี่นะครับร้านพี่แหลมก็พวกหมวกสเก็ตบอร์ดนะครับเสื้อสเก็ตเสื้อพัง ร้านนี้พังอร่อยนะครับผมบอกเลย ลองมาดูได้ ร้านนี้ยำพังโอ้โห นี่ Descendant นะครับดู เอช ทู โอ นี่สายพัง emo ต้องยกให้เขานะครับ ทีเด็ดทีเด็ด
เอา เอส โอ มี
เฮ้ย ขายอย่างดี
สองตัวมี มีหลัง
โอ้แมดบอล นี่ใครสาย hardcore สายนี้ตายเลย โหนี่ป้ายเดือดด้วย พี่แหลมนี่คืออันนี้คือพังร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้าทำข้างเนี่ย ไอ้จริงพี่ผมสอนมานี่คือพังร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำข้าง
แก้ให้เล็กที่สุด
โหนี่เท่าไหร่เนี่ยพี่แหลม ขายอยู่เท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้ตัวสองยี่ห้า
สองพันห้าอันนี้ถ้าไม่ทำไซส์คือแพงเลยใช่ไหมพี่ ดูพี่เก้าสิบป้ายอย่างนี้ไม่ได้หาง่ายนะพี่
หลังเดียวกันนั่นแหละแต่อันนี้หลังมันเป็นหลัง
นี่ Suicidal เอาเหอะใครชอบแนวเพลงประมาณนี้สเก็ตสเก็ตพังนะครับ เจอกันได้แมดบุงแมดบอล hardcore อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอส เอส
มีด้านหน้าสีดำ
มีสองตัวพี่มีห้าตัวครับ
ขอดูหน่อย นี่น่ารักจัด นี่มินินะ
นี่ก็มินิ
แต่นี้มันได้ reverse
แล้วก็มีรองเท้าคู่
อุ้ยรองเท้าน่ารักจัดเลยขอดูหน่อยได้ไหมพี่
อยากมีเหลือง
เขาน่ารักอ่ะ
โอ้ย เท่าไหร่อะคะรองเท้า
ห้าร้อย
อยากซื้อเก็บไว้เลย
เออ เสื้อดีกว่า เอา อันนี้เท่าไหร่ โคตรเกิดเลยอะ
ตัวนี้
สมราคาพี่
ตัวนี้มันลงลง
สวยนะเอกานี่
ดีซี
นะครับ นี่สวยจัดกระเป๋าวิเวียนนะอิง พี่ครับ โคตรสวยชอบชอบ อุ้ย โอ้โหร้านพี่เขาโคตรดีเลยอ่ะ สวยมาก ดีจัด หัว พี่ครับ ลดได้สักหน่อยไหม
สองห้าครับ
สองถ้วนได้ไหม โอเคครับ นี่ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับลุย ของสวยมากของอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้นะครับของเจ้าของพี่เขาของสวยเลย เออมูดโคตรได้นะตลาดนี้ชอบจัดเลยนาฬิกาอิงดีจัด
ใช่
งานแท้ด้วยงานนอกแต่ว่าไม่ใช่ของดาลีแต่ว่าเป็นงานค่ายแท้ ที่เขาทำแบบว่าเป็นดีไซน์ของซาเบนดอร์ดาลีนะครับ อุ้ย สวยจัง ขอดูหน่อยนะครับพี่ เคยขาย เท่าไหร่ล่ะครับพี่ โอ้ เอวดีด้วย ขอดูก่อนนะครับ ของสวยจังเลยพี่ ขอบคุณครับ โอ้สวยจริงร้านนี้ นี่ไง กาเมน โอ้พอไม่มีขาแล้วสวยมากเลยนะตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่เหรอพี่ โคตรมันเลยอะของพี่เขา ปกติลงขายทาง ไอ จี อะไรบ้างไหมพี่ ไม่ได้ลงเลยเหรอครับ ตลาดจีนนะมาเจอเอากันพี่เขาเอาแล้วกันพี่ของอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ประจำไหมครับพี่ โคตรเกิด อันนี้ใครหาจอร์จสวยๆแบ็กกี้สวยๆนะพี่นี่แนะนำ ทีเด็ด ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมมาดูครับ โคตรเนียนตาเลยนะของพี่อ๋อ ไม่มีร้อนแน่เลยถ้าเดินตลาด ร้อนอย่างเดียวร้อนตังค์ ใช่ปะ ตรงนี้น่าน่าจะหมดแล้วนะร้านอ่ะ
ไม่เยอะเท่านี้นะ
ตอนนี้คือเยอะมากพี่ตลาดจีนนะครับ ของจิปาถะเยอะเลยสวัสดีครับ ครับ ของมีทุกอย่างเลย
นี่
Color ไม่ใช่ Final Color นึกว่าโค้ด Color นะ ของพี่เขาสวยๆนั่นเลยนะเนี่ย บูบู ของโคตรสวยเลยตลาดนี้
อือฮึ
บูบูเท่าไหร่ล่ะครับพี่
กูหมูกูหมูเปิดไว้แปดร้อยห้าสิบลดได้พี่
เท่นะ
โคตรดี
ออกลูกมายังไม่ได้ซัก
สวย
ใช่พี่
ขอบคุณครับพี่ไว้ผมมาดูนะขอบคุณครับ
ผม มีมุมบอกได้ครับ
ได้ครับพี่ อู้จักรยานสวยยังเลยพี่สติงเลย์ รุ่นเก่าโรไลเดอร์ อันนี้เนี่ยอันนี้ของเลย ไม่ได้ขายใช่ไหมพี่คันนี้
ก็ก็ขายอยู่พี่
โคตรสวยเลยอ่ะอยากได้เลยว่ะ เท่าไหร่เหรอพี่อย่างเงี้ยครับ
เปิดไว้หก
โคตรดีหกพันแปดใครอยากได้ก็ตลาดกรีนใช่ไหมพี่เอามาจอดทั่วที่ไหมพี่ หรือว่าเพิ่ง
ผมเพิ่งไปยกมา
เพิ่งเอามาจอดใช่ไหมครับ ว่าอยู่ไม่ถึงแน่นอน นี่ดูยางเดิมๆมาเลยสติงเลย์
เดิมเดิมมันได้เดิมทั้งคันเลยคันนี้
ทุกอย่างเลย ยางก็เดิมอะไรก็เดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับปั่นเล่นได้ครับพี่
ขึ้นครับพี่ เดี๋ยวผมมาดูครับผมครับ
ครับยินดีครับผม
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง ผมยาวแล้วเหรอโอ้โห สบายดีไหมเนี่ย โอ้โหไม่เจอนาน แล้ว
ปีกว่าเลยครับพี่
ไว้ยาวเลยผม
ใช่ครับ
ดูหน่อยนะครับ มีหมดเลยนะปีลุงปีลึกอะไรเฮ้ยพี่หนึ่ง เฮ้ยพี่แทนนี่หว่า พี่หนึ่งสวัสดีครับ พี่แทนสวัสดีครับ อยู่นี่เหรอครับวันนี้
อยู่นี่อยู่นี่มาไกลนิดนึง
มาไกลเลยนะครับ
ไกลนิดนึงไง
มีอะไรบ้างบ้างพี่
ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อวงฝั่งนี้ก็เป็น ลองดูก่อนได้ลอง ซื้อกองประคองชีพก่อนได้
ได้ครับ น้องบอกกลับมาแล้วดีใจเลย ขายหมวกแล้วกลับมาแล้วใช่ไหมใช่เป็นไงบ้าง
ผมไม่เจอนานเลยเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นติดตามอยู่ตลอด
ดูดูดูเฟซอยู่ดูเฟซอยู่เหมือนกัน
ตามอยู่ตลอด
แล้วกลับมาได้นานยังครับพี่
Ten times out of nine, and if I'm lying, fine. The quickest muzzle, throw it on my mouth and I'll decline. King meet queen, then the puppy love thing together, dream about that crib with the good
ทำไปเรื่อยพี่
on the oak tree. I hope we feel like this forever, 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 ever, forever, ever, forever. Never seems that long until you're grown and notice that the day by day ruler can't be too long.
นะ
Miss Jackson, Jackson.
แปดศูนย์แปดศูนย์ นี่ของใคร
ห้าร้อยซีวีล่านะ เจ็ดร้อยตัวนี้ สองพันห้าหรือเปล่าสองพันห้าไหม
Look at the way you treat me.
ตัวสุดตัวสุด
ได้เล่น
ครบครบรอบยี่สิบห้าปี คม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 
เดี๋ยวทิ้งอันนี้ไว้ให้นะครับ
Be the same thing. Who you placing the blame on? You keep on singing that
โคตรเกิด
เป็นปุ่มไอ้ด้วยกดไอ้กดไลค์ไปสองทีอ่ะ
ถูกใจ สองทีไม่ได้ทีเดียวพอพี่
ทีเดียวเหรอกดกด report ก็กดกดทีเดียวนะ
ทีเดียวพอพี่
กดติดตามสองที ผมกดไปแล้ว
สลับกันดีกว่าพี่กัน ตัดสินใจเดี๋ยววนมาดูนะพี่ขอบคุณครับ ครับ ได้ครับ มีทุกอย่าง
เยอะกว่าเดิมเยอะมาก
เยอะมาก
สุด
ตกใจเลยอ่ะ ไม่ได้มามาปีที่แล้วใช่ไหมอิงที่มาจำได้มานั่งกินข้าวกับพี่เค้กอยู่เนี่ยนะฮะ
ๆใช่ใช่
พี่เค้กชวนมานะตอนนั้นนะมาอีกทีตกใจเลยโอเคตลาดพอขายเยอะมากเลยอะสวยจริงสวยจริงตัวนี้
สวยแบบ
หาของโคตรโหดเลยครับตรงนี้เดี๋ยวปักหมุดซามูไว้ให้นะครับของจริงคนนี้
เออไม่ขนาดนั้นนะครับ
ดีจริงดีจริง
ไอดอลไอดอลผมเลย
ขอบคุณครับ
ใช่
โคตรเกิด
จ่ายตังค์เลยดีกว่า
รู้เรื่องครับ
เดินเล่นกันด้วยกันก่อนไหม
โอเคครับผมโอ้แต่ของมันโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
ของที่นี่โอเคเลยนะ
ตลาดมันเลยครับ
มันมันนะ
ก็ว่าอยู่ทำไมมาขายกันเยอะเลยครับ
นี่มีคำคม
ก็โซนก็วันเนี้ยโซนที่เมืองนอกเนี่ยร้านที่เตรียมมาตั้งหมดก็ล้มแหลมมาแหละแล้วก็ร้านเขามาตั้งกับร้านข้างๆไปเลย
อ๋อปกติเต้ยขายตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ขายตรงนี้เลยตรงนี้เป็นดนตรีสดแต่คนก็นั่งกินข้าวตรงนี้
เอาตรงที่เอาประจำตรงนี้ให้ได้นะจบเลยอ่ะ
ใช่ผม ผมประจำตรงนี้เลย
เพราะคนมันต้องเดินมานั่งกินข้าวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ให้เมื่อยให้ตายก็ต้องหาที่นั่งก็ต้องเดินมาตรงนี้
พอนั่งกินเสร็จปุ๊บดูของอีกนิดนึงก่อนกลับอ่ะเขาก็แวะนี่แหละพอมันออกนี่ก็เลยแบบ
จริงเลยครับ
ชอบจัดเลย
โคตรดีอ่ะ
ฟิลดีผมว่าคนเดียวแบบตั้งแบบเล็กๆสบายๆเลยไม่ได้ตั้งใหญ่แบบนกกรุงนะ
มาชิวๆหนึ่งราวกับหนึ่งโต๊ะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อ่า
ได้ของยังครับได้แล้ว
เดี๋ยว
เป็นไงเอ้ยมีอะไรไหมน้อง
มี
มีใจเหรอ
นี่เรารวมของพี่ก่อนปักชาสามชิ้นเลยวันนี้
พี่อันนี้โคตรดีอันนี้ดีมากเลย
สวยอยู่ไต้หวัน
โอ้ ไต้หวันเก้าศูนย์สวยจัดนี่โคตรสวยเลย
อย่าดื้อ
แล้วก็ไอใบสีแดงของเต้ยอ่ะนั้นนะโอ้โห
แต่มันเล็กแต่ว่าเราใส่พอดีใช่
เข้าน่องจัดเลยอย่างกับสตูซี่เลยนะโลโก้อ่ะเป็นดาเป็นดาว
ใช่ผมคิดว่าไม่ใช่วิกตอนแรกผมคิดว่าโลโก้อะไรกำลังดีเลย
โคตรชอบเลยตลาดนี้มีทุกอย่างเลยอ่ะมีทุกอย่างเลย
เห็นชุดนี้มัน
นะเฮ้ย
มีเนาะ
เกมนี้โคตรเท่เลยอ่ะ
เนี่ยมีแบบโผล่ขึ้นมาด้วย
นี่อย่างนี้เกิด <laughs>
เฮ้ยน้องน้องกินนี่ใหม่ อร่อย
โคตรได้เลยนะอีกนะ โชว์มูดอ่ะตลาดแบบ มันได้ตรงบรรยากาศเนี่ยครับ แล้วเด็กที่มาเดินเด็กมหาลัยไง
มีนัดดู มีนัดดูหมวกกับพี่เพนกวินนิดนึงเดี๋ยวไปร้านพี่แม็กพอดีพี่เพนกวินเข้ามา
มันขายยากชิบหายเว้ยโก้ตอนนี้ จริงๆเราเลียวอยู่แล้ว
ร้านนี้ต้องมา
อืม
สามโมง
เสื้อผ้าผู้หญิง
นะน่าจะได้คนน่าจะบึ้มเลยอ่ะ
รอ รอแกเปิดเลย รอดูของใหม่อย่างเดียว
เขาของเก่าคุยจนเบื่อแล้วเราดูตลอดเราดูทุกอาทิตย์อ่ะเราทบดูทุกอาทิตย์ มีทุกอย่าง ฟอสซิล บอกเลยใครเป็นช่างนะสบายใจแล้วได้อย่างนี้ เขาช่างไม่สนไงติดไม่ติดแต่เขาทำเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้อะไรเลย ขี่มอไซค์มาวันนี้เออ เพจอยู่พันเจ็ด นี่พันห้านี่อันนี้พันห้าครับ
โคตรดี
โคตรสวยเลยอ่ะ
โอ้ไซส์
เราไม่ได้แลกกัน ตอนแรก
เฮ้ย ว่า อันนี้เท่าไหร่ล่ะครับพี่
ไออันนี้ตัวใหญ่เจ็ดสิบค่ะ ตัวเล็กห้าสิบ
เอาไป ให้เบวิทเบวิทนั่งดีกว่า
ค่ะสามร้อยค่ะ
เอาตัวเล็กที่ก่อนเอาตัวเล็กอันหนึ่งครับ
เดี๋ยวพี่ใส่กล่อง
ให้ตุ๊กตานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแป๊บนึงนะ
ใช้คำว่าไม่ได้มานานก็ยังประทับใจนะ เอาเป็นคลิป
ใช่
vlog ละกันเพราะว่าเจอพี่ๆน้องๆแบบเยอะมากที่นี่แบบ ไอ้ที่ตกใจเลยทุกซอยเลยแบบรู้จักหมดแบบเออ น่าจะเป็นตลาดที่พี่ๆหรือพ่อค้าจะรู้จักแบบ ค่อนข้างที่จะมาเยอะมากนะเองนะ
ใช่
มากันเยอะๆนะครับพี่วันอังคารวันพุธปะ
น่าจะใช่นะ น่าจะพูดกัน
คือแบบ นี่จะมีของกินด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็เดินทางกลับห้อง ของอาจจะแบบคือของอะใช้คำว่ามีราคาแต่เป็นของดีแล้วก็เป็นของที่ซีเล็กของที่แบบคุณภาพทำต่อได้ แต่อาจจะไม่ใช่แบบหกสิบสี่สิบยี่สิบที่นี่คือพี่ต้องเข้าใจเลยคือพ่อค้าหาของสวยๆของดีๆมาให้พี่แล้วจากแบบหลายๆกระสอบหลายๆโกดังหลายๆอย่างแบบโกดังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะอิง
ราคามันสมเหตุสมผลนะ มันไม่ใช่แบบว่าเวอร์เกิน
ใช่ ใช่ครับก็ถือว่าซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยววันไหนเตรียมใจมาซื้อนะ เตรียมตังค์มาซื้อนะ เดี๋ยวเปิดมือเดี๋ยวรู้เรื่องเลยตลาดเนี่ย
ระเบิดแน่ มีของอยากได้เยอะนะ
ว่า
แต่ว่าแบบ
อันนี้ขนาดไม่เปิดมือนะ
นะ
คือต้องแบบไม่หลังๆต้องวินัยทางการเงินด้วยไงเอง
ใช่
มันไม่ได้แบบขายของมาแล้วคือผมขายได้ผมซื้อ ผมขายได้ผมซื้อ เงินไม่เหลือ มีแต่ของ แล้วก็เวลาจะใช้เงินเงี้ย ไปฝากไปขายของมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เลยนะ
ใช่
เออก็เลยคิดว่าต้องมีวินัยทางการเงินนิดนึงครับ ดูของกินเต็มเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เนี่ย เขาไม่เออเขาฮิตกินกันเหรอ
ซอยนี้ต้องได้นะ
ใช่
อยากมาขายซอยนี้แต่ดันเป็นซอยของเล่น อยากขายซอยเนี้ย เฮ้ย ได้ดิ เนี่ย
นะ
รู้เรื่อง ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้าน ใครอยากให้กลับมาซ้ำแบบเป็นจิจจลักษณะ กลับมาซื้อหนักๆก็คอมเมนต์แล้วก็อุดหนุนของผมเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน วันนี้ไม่ไหวแล้วทีเด็ดพระนางเก้านะครับ เอ็กหมูกรอบพาไปนั่งรีวิวของเลย ก็ของจากตลาดจีนนะครับ เก้าอี้เป็นโมเดิร์นนะ แต่ว่าเป็นไซส์เล็กเอาไว้ให้เบวิดนั่ง
ใช่
อันนี้โคตรสวยเลย
เป็นแบบเร็วๆอ่ะ
ดีไซน์ซาบาโดดาลี นาฬิกาเหลวไง
ใช่
นี่งานต่อ มีต่อ มีอะไรเห็นไหม คือไม่ใช่ของโหลนะพี่ แล้วก็อันนี้ เก้าศูนย์ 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 นี่ มันไหลลงไปได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวรอข้าวมาก่อนหิวข้าวเลยนี่นะครับก็ดูดิ เอ็กหมูกรอบ นี่ต้มยำ
ต้มยำ
ไม่ไหวแล้วนี่นะครับทีเด็ดเคี้ยวอืม
หมูกรอบ
ค่ะ
แล้วบะหมี่บะหมี่มันอร่อยเหมือนกัน แปลว่ามากี่ทีก็ยังดีเหมือนเดิม จริงไม่เคยผิดหวังเลยนะครับร้านนี้เอ็กหมูกรอบ มันอยู่เส้นไหนนะสะพานพระนั่งเกล้าใช่ไหมเอง
ใช่
ใช่ไหมสะพานพระนั่งเกล้าอ่ะ
อยู่ตรงอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
โรงพยาบาลอะไรนะ
เยื้อง
ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะอ่ะ อืม อือหือ คอเลสเตอรอลขึ้น ก็ถึงห้องแล้วนะครับแล้วก็มีความสุขกับการซื้อก็ กลับมาจัด ต้องมาหามุมหาอะไรเงี้ยกลับมาจัดนะครับ อันนี้นะมุมนี้น่าจะโอเคนะ ดูดิสวยมาก แล้วก็ มีเก้าอี้มา มีคนถามว่าซื้อมาทำอะไรของพวกเนี้ย ซื้อมาทำอะไรใช่ไหม เอามาให้เพื่อนนั่ง เนี่ย
ให้เบบีนั่ง
เออเดี๋ยวเรา ให้วิทย์นั่ง
ทิ้งตัวจังล่ะ
เออ แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากด้วยนะครับเจอกันครับ